เรียกว่ายิ้มออกกันมาบ้างนะคะ เพราะว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวหลายคนเยอะเลยค่ะ คุณผู้ชมเดินทางไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรในอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา แหมวันหยุดบรรยากาศที่โคราชคึกคักนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้ช่วงโควิดเนี่ยซบเซาหนักเลยค่ะ โดยนักท่องเที่ยวได้เข้าไปชมการเกษตรแบบครบวงจร แล้วก็เลือกซื้อผลผลิตจากสวนของเกษตรกรในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นองุ่นลิ้นจี่พุทรานมสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีนะคะ เช่นเดียวกับอีกจุดหนึ่งที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เปิดตัวเทศกาลท่องเที่ยววิถีใหม่ เขาใหญ่หุบเขาแห่งความสุข แค่ชื่อก็น่าไปแล้วค่ะ จัดขึ้นที่สวนซ่อนศิลป์ตำบลกลางดงนะคะ เปิดให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่เขาใหญ่เข้ามาออกบูธแนะนำสถานที่ท่องเที่ยววิถีใหม่ กระตุ้นการท่องเที่ยวให้ฟื้นกลับมาคึกคักค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจอปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้การท่องเที่ยวในแถบนี้ซบเซา ก็เขาบอกเน้นการท่องเที่ยวมุมมองใหม่นะคะ เดินป่าเดี๋ยวจะมีมัคคุเทศก์เป็นผู้นำทาง แล้วก็เน้นให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมเพื่อสร้างการท่องเที่ยวชุมชนที่ยั่งยืนค่ะ
นี่ โคราชนี่บ้านวิภาพรนี่นะ
ถูกต้องมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลย โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติค่ะ
เออ แม่